ค่ะ
พ่อตาลูกเขยแสบเขาบอกว่าหลอกตกสร้อยคอทองคำของผู้เสียหายอ้างว่าเดี๋ยวจะเอาสร้อยเนี่ยไปทำพิธีขอเลขเด็ด
อืม
เอาไปทำพิธีก่อนเดี๋ยวค่อยมาคืน
น่ะ
สุดท้ายแน่นอนครับตามระเบียบไม่เอามาคืนครับตำรวจสภ.ห้วยหลวงจับกุมนายพีรวัตรอายุ56ปีแล้วก็นายไพบูลย์อายุ79ปีเป็นลูกเขยแล้วก็พ่อตานะครับข้อหา ร่วมกันลักทรัพย์หรือว่ารับของโจรหลังจากร่วมกันก่อเหตุหลอกลวงผู้เสียหายแล้วก็ขโมยสร้อยคอทองคำน้ำหนัก1บาทในพื้นที่ตำบลเชียงพินอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีไปนะครับผู้เสียหายเขาเล่าแบบนี้บอกว่าตอนนั้นเนี่ย เขากำลังจะเอาควายไปเลี้ยงผู้ก่อเหตุทั้งสองคนก็ขับรถกระบะมาหาแล้วก็เข้ามาพูดคุยด้วยทำตีสนิท
อืม ค่ะ
ชวนบอกว่า ไปไหมล่ะไปทำพิธีขอเลขเด็ดที่ต้นไม้ใหญ่
อ่า
แถวแถวสนามกีฬาบ้านหนองสวรรค์ออกอุบายว่างวดที่ผ่านมาเนี่ย ไม่เชื่อก็แล้วแต่นะมีคนถูกรางวัลนะได้เงินตั้ง 200,000 เขาบอกเฮ้ยจริงเหรอจริงหรือเปล่า
โอ้ เออ
ลองไหมล่ะถ้าลองดูก็หลงเชื่อครับเพราะเห็นว่าสองคนเนี่ยก็อยู่หมู่บ้านใกล้เคียงกันไม่น่าจะมาหลอกคนบ้านเดียวกันว่าอย่างนั้นเนาะจากนั้นคนก่อเหตุพ่อตาก็ถามเขาว่ามีสร้อยคอทองคำหรือว่ามีของที่แบบมีค่าอะไรหรือเปล่า
อืม
เขาก็เลยบอกเผลอบอกไปบอกว่ามีสร้อยคออยู่เส้นหนึ่งนะมันอยู่ที่บ้าน
มีไหม นั่นไปบอกเขาอีก
คนก่อเหตุบอกงั้นกลับเลยกลับไปเอาสร้อยเลย
น่ะ
เอามาทำพิธีโดยใส่กระทงใบตองขอเลขเด็ดแล้วก็ทำให้พิธีเนี่ยมันดูแบบมันดูเข้มขลังไง อะไรแบบนั้นเขาหลงเชื่อก็เลยเอาสร้อยคอทองคำมาให้ฮะจากนั้นคนก่อเหตุลูกเขยเนี่ยบอกว่าถ้าจะให้แม่นนะทำยังไงรู้ไหม
อืม
ต้องเอาทองไปทำพิธีที่บ้านของเขาด้วย
เอ้าแปลกๆแล้วมัน
คือตอนแรกเอาไปทำที่ต้นไม้ใหญ่ มันไม่ขลัง
อืม
อยากจะให้ขลังขลังอยากจะให้เฮงเฮงปังปังเนี่ยต้องเอากลับไปบ้านเดี๋ยวไปแป๊บเดียวเดี๋ยว4 โมงเย็นเอามาให้
อืม แป๊บเดียวของคุณ
จากนั้นก็
ไม่ใช่แป๊บเดียวแล้วล่ะ
ขับรถกระบะออกไปนะครับ
ไปตลอดกาล
ผู้เสียหายบอกว่ารอแล้วรอเล่าไม่มาตามนัดเลยเอะใจแน่นอนตามฟอร์มมิจฉาชีพฮะสุดท้ายตัดสินใจเล่าให้ลูกสาวฟังลูกสาวโอ้โหพอลูกสาวได้ยินดังนั้นบอกแม่ แม่โดนเขาหลอกแล้วโดนแล้ว
โดนแล้วแหละเออแม่โดนแล้วชัดเลย
ก็เลยตัดสินใจเข้ามาแจ้งความกับตำรวจนะครับฟังเสียงผู้เสียหายเล่าให้ฟังหน่อยครับ
เว้ากันที่แรกว่าผมเฮ็ดแล้วผมเสียทองคืนให้ยาย
ไม่เอะใจตอนไหน
บาดนี้ก็เรียกว่าเอะใจตลอดหัวหน้าเอะใจตลอดว่าเขาสิตัวเอ้า
เออเอาเจ้าคือให้ฟ้องเขาไปปะเนี่ย
เบิ่ง ก็สิให้นี่ว่าสิให้เฮาคืนกลับนั่น4 โมงแลงผมเสียวมาส่งเสียวมาส่งนี่ล่ะมองเลี้ยง หายายถ่าอยู่นี่ หายายถ่าอยู่นี่ยายจะไปใส่เพอยายก็บ่ไปใส่อยู่แล้วเลี้ยง ฮอด5 โมงกราบดินกราบหญ้าสาธุ4 โมงแล้วก็บ่มาเขาตั๋วแล้วล่ะ
ดูสิ
แม่โดนแล้วแม่
แม่โดนแล้วคือหากินกับความเชื่อของคน เขาก็ไว้ใจนะคนบ้านเดียวกันไม่น่าจะหลอกกัน แล้วแม่ก็ไปหลงเชื่อนะไอ้พิธีแบบนี้มันมีเหรอแม่
มันไม่มีหรอก
เอาสร้อยมาขึ้นทำพิธีแล้วทำให้โชคดีปังๆเฮงๆหมานๆเนี่ย
ไม่มี
แล้วอ้างว่าเอากลับไปทำที่บ้านจริงๆแม่ต้องเอะแล้วนะว่าเอ๊ะแล้วนะเฮ้ย จริงเหรอมันจะมีแบบนี้เหรอ
แกไว้ใจไง
นั่นน่ะสิ
แก่ด้วยอ่ะ
แต่ว่า
รู้ไม่เท่าทันพวกมิจฉาชีพอ่ะ
สุดท้ายตำรวจจับได้ครับคนก่อเหตุเห็นไหมเนี่ยสองคนนี้ยกมือไหว้เมื่อกี้เลย
เนี่ย
คนก่อเหตุที่เป็นพ่อตาเนี่ยให้การว่าก่อนหน้านี้เคยก่อเหตุกับเพื่อน แต่ว่าพอเพื่อนเสียชีวิตเนี่ยไม่รู้จะเอาใครมาเป็นคู่หูดีก็เลยชวนลูกเขย มาร่วมก่อเหตุด้วย ลูกเขยก็ดีเนาะ
เขาก็คิดง่ายดีเนาะ
พ่อตาชวนทำชั่ว ก็มาทำด้วย แล้ววิธีการหลอกเหยื่อวิธีการแบบนี้บิว ถามว่าทำเองหรือว่าคิดเองหรือว่ายังไงไปเอาเรียนมาจากที่ไหนเขาตอบเองเลยนะอย่างภูมิใจเลยว่าคิดเองไม่ได้เรียนแบบใคร ตอบแบบ
ภูมิใจ
ภูมิใจ
<laughs> ฉันคิดเองคิดเองทำเองด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องรับผิดชอบติดคุกเองด้วย
แหมภาษาชาวบ้านเขาบอกตอบแบบหน้าด้านๆเลยเอาฟังเสียงเขาหน่อยฮะ
ค่ะ
เคยยอมรับอยู่ว่าตัวละว่าตัวเป็น
ตัวเราวิธีการนี่ได้มาใส่เบิ้งหนังหรือว่าเบิ้งหมอหรือว่าเรื่อง
คิดเองทำเอง
มวยที่เก่งแต่
เห็นเมื่อกี้เทื่อแล้วกี่ไร่แล้ว
มัน แต่ตำรวจจะไปสามเที่ยจับได้มันก็ประมาณ4-5 เที่ยนี่แหละจับไปคือบ่ได้เงินเขา
เกือบ10 เทื่อแล้วตัวนี้แม่นบ่จับได้3 เทื่อจับบ่ได้4-5 เทื่อ
นี่ละ8 เที่ย 9 เที่ยนี่ละ
แหมพอเอ้ยตอบอย่างภูมิใจเคยก่อเหตุมาเป็น10 ครั้ง โดนจับมาหลายครั้งที่จับไม่ได้เพราะไม่ได้เอาเงินเขาแม่ยังภูมิใจเล่าให้ฟังอีกเนาะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ